มาอีกแล้วนะครับ ห้องเช่าสยองขวัญ รอบนี้ก็บอกว่าไม่ได้มีแค่ขยะที่กองสุมกันเป็นกองพะเนินเทินทึกเท่านั้น แต่ว่ามีสิ่งอื่นด้วยแล้วมากันนับหมื่นเลย มีอะไรมาด้วยไปดูครับ
นี่คือเคยเป็นที่นอนของน้องสาวตัวเล็กเขามาก่อน นอนตรงไหนก่อนนี่เรารื้อของออกไปแล้วอุ้ยตายตายตาย อันนี้คือที่นอน ของเขา นอนยังไงก่อน ดูดิ
เป็นไงฮะ
แมงสาบเต็มเลยอ่ะ
เป็นหมื่นตัว
อยู่ได้ยังไงก่อน
ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปนี้ลงมานะครับขณะเข้าไปเก็บกวาดห้องเช่าของลูกค้ารายหนึ่งเพิ่งจะย้ายออกไป ตามภาพที่เห็นเลย คือขยะเยอะมาก หมักหมมเต็มห้องแล้วก็มีแมลงสาบคลานลงมาเป็นหมื่นตัว
โอ้
เขาอธิบายอย่างนี้ให้นึกดูว่าก้าวเข้าไปแล้วเสียงเหมือนเสียงฝนตกอ่ะ
โอ้
ค่ะ
ย
แต่มันคือเสียงของเท้าแมลงสาบที่เหยียบย่ำบนถุงพลาสติกอ่ะ
โอ้
แปะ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 
ยขนลุก
เนี่ยฮะเจ้าของบอกขนลุกขนพองมาก สงสัยว่าน้องสาวตัวเล็กๆหนึ่งคนเนี่ยที่อยู่ในห้องเนี้ยใช้ชีวิตอยู่กันยังไง นอนยังไงกินยังไง ท้ายคลิปเจ้าของคลิปบอกรุ่นพี่ที่เป็นทีมงานทำความสะอาดให้เปิดตู้เย็นนะครับรุ่นพี่บอกว่ายังอย่าเพิ่งใจเย็นกันก่อน
ขอทำใจแป๊บนึง
ทำใจก่อนกลัวว่าจะเจออะไรที่สยองกว่านี้นะ ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้เข้าไปคอมเมนต์ที่ทางเดียวกันหมดเลยบอกโอ้ยขนลุกปีเตอร์เยอะมาก บางคนบอกต้องขนาดไหนเหรอถึงอยู่อย่างนี้ได้อะนี่นะบางคนก็ถามว่านี่ห้องคนจริงๆเหรอห้องคนแน่นะวิ
อือหือ
ตามคอมเมนต์นะครับ
ค่ะ ช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาแถวชลบุรีมีคนแทงกันตายอีกแล้วนะคะเป็นแคมป์คนงานค่ะคนที่โดนแทงตายคือหัวหน้าคนงานก่อนหน้านั้นเขากงเหล้าอยู่กับพรรคพวกกันนะคะสงสัยอยู่คนนึงเป็นพม่าน่าจะเป็นแรงงานที่ทำงานกับเขาเนี่ยแหละค่ะเพราะหายตัวไปศพที่เจอชื่อว่าณัฐพงษ์นามโคตรอายุ29ปีนะคะถูกแทงที่หัวใจเลยค่ะ หน้าบ้านพักคนงานในบางละมุงทีนี้หัวหน้าคุมคนงานก็เล่าให้ฟังว่าช่วงค่ำมีการตั้งวงกงเหล้าด้วยกันมีทั้งคนไทยคนพม่าเนาะเมาได้ที่ต่างก็แยกย้ายเข้านอนปรากฏว่ามีคนโดนแทงตายซึ่งเป็นคนไทยตามที่เรารายงานให้ฟังอะค่ะที่น่าสงสัยก็คือนายเอ็มเป็นคนพม่าหายตัวไปเขาอายุ35ปีเบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะมีปัญหาในวงเหล้าส่วนมีดที่แทงคนตายเห็นบอกว่า มีดเอาไว้แทงนะคะน่าจะเป็นมีดพกของเขาแล้วคนตายเองพยายามจะวิ่งหนีแต่สุดท้ายไม่รอดจริงๆกำลังตามตัวนายเอ็มบุคคลต้องสงสัยอยู่นะคะ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเกิดเหตุการณ์สดๆร้อนๆเลยค่ะคือผู้ชายคนหนึ่งขี่รถกลับบ้านอยู่จู่ๆมีรถกระบะนะคะขับมาแบบเบียดข้างทางค่ะจากนั้นนะคะเปิดกระจกเปิดประตูลงมานะคะแล้วก็เอาขวดตีหน้าเลือดอาบเลยนะคะยังงงอยู่จะกลับถึงบ้านแล้วเชียวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณคมสันดาบเรืองค่ะอายุ36ปีนะคะ เนี่ยนอนอยู่แบบนี้ค่ะโอ้ที่เกิดเหตุนี่กู้ภัยก็พยายามไปช่วยเหลือแล้วนะคะมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มลงด้วยค่ะบนถนนสุรินทร์สังขะที่สุรินทร์นะคะแผลฉีกขาดเลยที่ขอบตาขวาเนี่ยยาว3นิ้วลึกถึงเบ้าตา เลือดออกเยอะมากบอกขับรถกลับจากทำงานค่ะแล้วกระบะมาจากไหนก็ไม่รู้เอาขวดมาตีเข้าที่หน้าเขาก็เลยเสียหลักล้มลงนะคะโอ้ชาวบ้านแถวนั้นบอกได้ยินและเสียงเอะอะโวยวายก็เลยแจ้งกู้ภัยมาค่ะส่วนกระบะคันนั้นเปิดแนบไปแล้วอ่ะ
หนีไปแล้วเนาะ
ไม่รู้ไปไหนอ่ะ
รอตามจับนะคะ
ค่ะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง